สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พี่จ๋าพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆนะแบ่งปันพระเครื่องสวยๆนะคะ ราคาถูกราคาแบ่งปันนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่จ๋าสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ได้ที่ เค อาร์ ยู ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามา แบ่งปันนะคะ สอบถามพระเครื่องกันได้นะคะ สวยๆแน่นอนค่ะพี่สวยถูกใจนะคะ ราคาไม่แพงสนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยน้องยินดีให้บริการแล้วก็แบ่งปันนะคะ หนูขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งก่อนเลยละกันค่ะ พี่เป็นพระเนื้อดินนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินสวยๆเลยค่ะพี่จ๋านะคะ เป็นอ่าท่านคือพระเปิมนะคะ เป็นเปิมลำพูนค่ะพี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีใบโพ นะคะ ใบโพแบบ เดี๋ยวนะ ชัดลึกสวยมากค่ะพี่จ๋า นะคะ เหมือนมีท่านมีเม็ดแร่ด้วย ใบหน้าชัดสวยมากๆนะ องค์นี้น้องขอที่ราคา สองร้อย บาทเลย ประเดิมรายการแรกรายการที่หนึ่งให้ นะคะ เผื่อพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจในราคา สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ทุกรายการราคารวมส่งแล้วไม่บวกเพิ่มนะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้นะ ไปกันต่อรายการที่สองนะคะ รายการที่สองจะเป็นปกค่ะพี่ องค์นี้เป็นปกเล็กๆเก่าๆนะคะ กับไหล่ทองค่ะพี่จ๋าสวยนะคะ ปกใบหน้าคมชัดนะ หลังยันห้าค่ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นปกหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดละหารไร่ สวยมากๆค่ะพี่จ๋าองค์เนี้ยเก่าๆบ้านๆเลย น้องขอที่ราคาเอาสามร้อยบาทพอ นะคะ แบ่งปันบูชาที่ราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สองนะคะ เราก็ไปรายการที่สาม นะคะ รายการที่สามจะเป็นจอบเล็กนะคะ จาก วัดบางคานนะคะ หล่อจอบเล็กบ้านๆเก่าๆเลยค่ะพี่นะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ สวยสวยเก่าดูเส้นจีวร นะคะ พิมพ์ลึกมากลักษณะก็เลี่ยมเก่าๆนะคะ เปประเดิมต้นคลิปนะคะ รายการที่สามค่ะพี่นะคะ รายการที่สามขอในราคาเอาสามร้อยบาทนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคาน แล้วก็ไปกันต่อรายการที่สี่ค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋านะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อปู่เอี่ยมนะคะ ท่านเป็นเหรียญเสมาชลุนะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่นะคะชลุสวยมากๆค่ะพี่ อันนี้ก็ นะคะ แบ่งปันบูชากันไปเลยราคาแบ่งปันนะคะที่ราคาสามร้อยบาท สวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ค่าเลี่ยมก็น่าจะไม่ได้แล้วนะแต่ว่าแบ่งปันสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรายการที่สี่ นะคะในราคาสามร้อยบาทไปกันต่อค่ะพี่รายการที่ห้านะคะรายการที่ห้าขออนุญาตเปิดโอ้โหองค์นี้สวยงดงามมากนะคะท่านคือเหรียญกระไหลทองนะคะท่านคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะคะแทบจะไม่เคยได้มาเลยถ้าเป็นแบบสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงนะคะ พระมหาวีระถาวโรนะคะฤาษีลิงดำพี่ดู อักขระตัวอักษรกระไหลทองคม ชัดสวยมากๆเป็นเลี่ยมตลับเงินด้วยค่ะพี่แต่ว่าเป็นเงิน เงินผสมนะแต่ว่าด้านหลังดูโอ้โหสวยสวยมีคำว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะน้องเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ แบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ชอบถูกใจนะคะสอบถามได้เป็นรายการที่ห้า นะคะเป็นรายการที่ห้าแล้วก็ไปกันต่อรายการที่หกเลยนะคะขออนุญาตโอ้โหองค์นี้หลักเก่าๆแห้งๆ หลวงพ่อพระปิดตานะคะองค์นี้คือหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน นะคะเนื้อสวยเนื้อแน่นเนื้อแห้งมากนะคะรักเก่ารักแห้งมากค่ะพี่นะคะหลังแบบเก่าๆสวยๆเลยเดี๋ยวนะ ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วพี่ๆนะคะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่เก่าสวยเนื้อเก่ามากค่ะพี่รักเก่าๆแห้งๆเลยน้องขอที่ราคาเอา สามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่จ๋านะคะแบ่งปันบูชาที่สามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่หกค่ะ แล้วก็รายการที่เจ็ดโอ้โหหนูบอกเลยว่าสายพระสมเด็จองค์นี้นะคะเนื้อเก่ามากๆนะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยดูเนื้อหามวลสารพี่จ๋า หนูไม่แน่ใจเรียกว่าพิมพ์อะไรนะพี่ได้บ้านมาแบบนี้เลย แต่เนื้อหามวลสารสวยพี่จ๋าดู พิมพ์ลึกมาก นะคะองค์นี้หนูขอเปิดอยู่ที่เอา สี่ร้อยบาทนะคะขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นสวย นะคะชอบถูกใจรายการไหนค่ะพี่ลองโทรเข้ามาก่อนได้สอบถามได้นะคะ ยินดีให้บริการเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ แล้วก็ไปกันต่อรายการที่แปดเป็นพระผงสุพรรณโอ้โหองค์นี้เลี่ยมสามห่วงด้วยนะคะเป็นสายเบญจภาคีเนื้อดินโอ้โหพี่ดูใบหน้า นะคะดูบริเวณใบหน้าเนื้อแน่นแบบพิมพ์เนื้อสวยมากๆนะคะ พิมพ์ใบหน้าท่านชัดนะ นะคะองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่จ๋า นะพระผงสุพรรณนะคะเนื้อสวยจริงๆพิมพ์ก็ชัดนะคะเลี่ยมสามห่วงสามร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ แปดนะคะเป็นรายการที่แปดแล้วก็รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าจะเป็นเหรียญออกเนื้อเงินเสมานะคะ เสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมองค์นี้เป็น น่าจะวัดหนังเก่าสวยนะคะ คมชัดสวยค่ะพี่เสมาปู่เอี่ยม นะคะ น่าจะเป็นเหรียญวัด วัดหนังหลังยันสี่หรือยันห้าเปให้เลยนะคะ เปิดให้แบ่งปันราคาถูกค่ะพี่ นะคะ ขอที่ราคาสี่ร้อยบาทพอค่ะพี่จ๋าสวยเก่า นะคะสวยถูกใจแน่นอนค่ะพี่พระตรงปกได้รับองค์ที่อยู่ในคลิปนะคะ สี่ร้อยบาทรายการที่เก้านะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบค่ะพี่โอ้โหองค์นี้เนื้อสวยบอกเลยนะคะ เนื้อสวยมากๆนะคะ พี่ดูแบบล่องเส้นชายจีวรค่ะพี่เป็นพิมพ์ขี้ตา นะคะ ท่านคือพิมพ์ขี้ตารูปหล่อหลวงพ่อเงินดูมีคราบขี้เบ้าคราบเก่าแต่เนื้อองค์นี้สวยมากๆพี่ๆนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆจ๋า นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆดูใต้ฐาน พิมพ์ขี้ตานะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะพี่หลวงพ่อเงินสวยๆเลยนะคะท่านไหนปิดก่อนได้ก่อนนะพี่จ๋านะคะ ไปกันต่อค่ะพี่พ่อกัน นะคะ เสมาหลวงพ่อกันวัดพญาตอันนี้เก่ามากเก่าเก็บเลยค่ะพี่จ๋า นะคะ ยังคงความเก่าสวยแบบเก่าๆนะพี่ๆเสมาหลวงพ่อกัน วัดพญาตนะคะ องค์นี้หนูขอเอาห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทสวยเก่ามาก นะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้ค่ะพี่ช่องทางการติดต่อก็อยู่ต้นคลิปเลย นะเพราะการรายการที่สิบเอ็ดขอที่ห้าร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่สิบสอง เอ่อน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธยี่สิบห้าศตวรรษหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณพี่ นะคะเปให้เลยสามร้อยบาทค่ะพี่แบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทเท่านั้นท่านไหนแบบชอบพระเก่าๆบ้านๆนะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าสวยค่ะพี่องค์นี้นะคะลักษณะด้านหน้าแบบเป็นพระยืนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองแล้วก็สิบสามค่ะพี่เป็นพระนางพญาโอ้โหองค์นี้เข่าเขาเรียกอะไรนะเข่าโค้งหรือเปล่า เรียกผิดเรียกถูกกราบขออภัยนะคะเดี๋ยวให้ชมเนื้อกัน มีเม็ดแร่เนื้อแน่นเนื้อสวยองค์นี้ก็สวยเนื้อเก่ามากค่ะพี่ นะคะเนื้อสวยๆมีเม็ดแร่นะพี่จ๋า นะคะเป็นพระนางพญาพระอ่าทางจังหวัดพิษณุโลกหนูขอองค์นี้เอาสามร้อยบาทพอค่ะพี่ นะคะแบ่งปันบูชาที่สามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบสาม นะคะสิบสามแล้วก็สิบสี่ขอเป็นพระคง นะคะเป็นพระคงต้นคลิปเป็นพระเปิมนะคะพระคงลำพูนค่ะพี่ โอ้โหพี่ดูเนื้อ เนื้อสวยรักเก่าๆแห้งๆดูใบโพใบไม้ด้านบน สวยมากองค์นี้พระคงค่ะพี่เนื้อก็สวย นะคะพระคงลำพูนค่ะพี่จ๋าน้องขอที่ราคาเอาสามร้อยบาทพอ นะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะสนใจสอบถามได้แล้วก็รายการที่สิบห้าค่ะเป็นเหรียญกะไหล่ ทองนะคะพระครู ยานวิราชวงเล็บแดงอายุ แปดสิบสองปีโอ้โหสวย เหรียญคมชัดสวยมากๆปีสองพันห้าร้อยสาม นะคะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามค่ะพี่ยันอักขระด้านหลังคมชัดมาก นะคะองค์นี้หนูขอหกร้อยบาทนะคะ น้องขออนุญาตเปิดในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่สิบห้าเพราะแดงนี่ก็แทบจะไม่เคยได้มาเลย นะคะเราก็จะมีเป็น เอ่อเสือหลวงพ่อปานค่ะพี่เป็นรายการที่สิบหก นะคะเป็นรายการที่สิบหกจะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ สวยสวยพี่จ๋า ด้านบนก็มีคำว่าหลวงพ่อปานเขี้ยวเสือหนูบอกเลยว่าคุ้มค่ามากองค์ใหญ่มาก นะคะน้องแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะราคารวมส่งหากค่าส่งเหลือไม่เท่าไหร่พี่ สวยแล้วก็องค์ใหญ่มากๆนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สิบหกค่ะ แล้วก็สิบเจ็ดนะคะจะเป็นแนวว่านหลวงพ่อทวดแต่ว่าท่านคือหลวงพ่อทวดวัดปราสาทบุญยวาสโอองค์นี้สวยงดงามมาก ดูเนื้อดูแบบร่องฐานบัว นะคะเนื้อสวยพิมพ์สวยๆเลยค่ะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะวัดปราสาท บุญยวาสน้องขอที่ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่สี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดไปแล้วแล้วก็สิบแปดค่ะพี่ๆจ๋า นะคะองค์นี้ก็สวยมากๆค่ะพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังหนูมองว่า เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆจ๋า สวยมากนะมีค่าแบบลงรักทอง เนื้อหามวลสารเก่าๆสวยๆนะคะ น้องขอที่ราคาสามร้อยบาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชา พี่ พี เอฟ ซี นะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้นะราคาถูกสวยถูกใจแน่นอนนะคะสิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแล้วก็สิบเก้านะคะสิบเก้าโอ้โหองค์นี้เป็นเหรียญบ้านเลยนะคะหลวงพ่อเขียนค่ะพี่นะคะท่านคือหลวงพ่อเขียนแต่ด้านหน้าเจ้าของโอ้โหเลี่ยมเก่ามาก แต่ว่าหนูบอกเลยว่าเหรียญคมชัดมาก นะคะเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านหลัง หลวงพ่อเขียนค่ะพี่ ดูเส้นจีวรใบหน้า คือแบบพยายามจะส่องให้นานๆนะคะ อ๋อ เหรียญขวัญถุงปีศูนย์ห้าค่ะพี่ องค์นี้หนูเปิดอยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะ น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่เจ็ดร้อยบาท พี่ดูยันอักขระคมชัดนะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะคมชัดเหมือนด้านหน้า แต่ว่าด้านหน้าแบบ อืม เลี่ยมสะเก่าเลยอาจจะมองแบบ ไม่ค่อยเห็นนะคะ เจ็ดร้อยบาทรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า สิบเก้า รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นเหรียญวัดช่องแคค่ะพี่ เป็นเหรียญครั้งที่หนึ่งนะคะ เนื้ออัปปาก้าปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ สวยสวยค่ะพี่ เนื้ออัปปาก้าด้วย อันนี้หนูได้มากว่านี้นะ ถ้าหนูจำไม่ผิดพอได้มา นานแล้ว เอาห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ ได้มากกว่านี้แน่นอน เนื้ออัปปาก้าราคานี้ โอ้โห ถูกมากๆ ปีศูนย์เจ็ดค่ะ สายจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่ พี เอฟ ซี จ๋า เสมาหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ พี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะคะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมตลับเงินเป็นเงินผสม หลังเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะพี่ ขอห้าร้อยบาทพอนะคะ แบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาท สวยมากนะคะ ดูตัวหนังสือคมชัดสวยๆ เลี่ยมตลับเงินด้วย ห้าร้อยบาท เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นะคะ ยี่สิบเอ็ดไปแล้ว นะคะ ยี่สิบเอ็ดไปแล้ว พี่ๆจ๋า ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ มีจีวรตะกรุดเก่าๆนะคะ น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าไหมพี่น้องไม่ทราบเหมือนกัน แต่แบบร่องเส้นจีวรชัดสวยเก่านะคะ ได้มากกว่านี้ค่ะพี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอ นะคะ ล้มมวยหลายรายการช่วงปลายสัปดาห์ นะคะ เมตตาอุดหนุนน้องได้ ใต้ฐานมีรอยจานด้วย สามร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ นะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ พี่พี เอฟ ซี จ๋า ยี่สิบสองไปแล้วนะคะ ยี่สิบสามค่ะ พี่พี่ ยี่สิบสามจะเป็นรูปหล่อบางคาร แต่ว่าองค์นี้ท่านเลี่ยมกระเช้า นะคะ เลี่ยมกระเช้ามาเก่าๆสวยๆ มีคราบขี้เบ้าคราบเก่า สวยเก่ามากนะคะ น้องมองว่าเป็นพิมพ์นิยมนะ พี่ พี เอฟ ซี น้องขอสามร้อยบาทพอ เปย์ให้เลย นะคะ เปย์ให้เลยค่ะ พี่เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็ ยี่สิบสามไปแล้วนะคะ แล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะ พี่เป็นหลวงพ่อทวด แต่ว่าองค์นี้ท่านเป็นพิมพ์ชะลูด นะคะ เนื้อว่านค่ะพี่จ๋า นะคะ พิมพ์ชะลูดเนื้อว่านสวยๆเลย นะคะ พิมพ์ชะลูดเนื้อว่านองค์นี้ไปให้อีกเหมือนกันเอาสามร้อยบาทพอนะคะ เนื้อว่านเนื้อเนื้อแน่นเนื้อสวยค่ะพี่ไข่ขาวๆใบหน้าชัดสวยนะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็ไปกันต่อยี่สิบห้าค่ะพี่เป็นเขี้ยวเสือเป็นเสือองค์ใหญ่มาก นะคะ องค์ใหญ่มากค่ะพี่จ๋าองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทพอเปให้เลยนะคะแล้วก็มีรอยจานอะ มีรอยจานหนูบอกเลยว่าไม่ถึงพันนี่ไม่แพงเลยนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหน พี่ พี เอฟ ซี สายเครื่องรางเลี่ยมกระเช้าเป็นสีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรอยจานนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ราคารวมส่งรายการที่ยี่สิบห้านะคะ นะรายการที่ยี่สิบห้าค่ะพี่ พี เอฟ ซี จ๋า สวยๆเก่าๆเลย นะคะยี่สิบห้า แล้วก็ ไปกันต่อยี่สิบห้าไปแล้วนะคะขออนุญาตเป็น ยี่สิบหกละกันพี่ พี เอฟ ซี จ๋า ยี่สิบหกเป็นหล่อเก่าๆหล่อโบราณนะคะ บ้านๆเลยอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราช สภาพอาจจะผ่านการใช้งานนะพี่แต่ว่าเก่าสวย นะคะเป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณด้วยดูเลี่ยมจับคอ ได้มากกว่านี้นะแต่ปีให้เอาสามร้อยบาทพอ นะคะล้มมวยหลายรายการสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่ติดตามนะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ รูปหล่อพระพุทธชินราชสวยๆเก่าๆสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเสือค่ะพี่มีเสืออีกองค์หนึ่ง แต่องค์ใหญ่องค์สูงใหญ่เลยนะคะขอหกร้อยบาทเช่นกัน นะคะน้องขอหกร้อยบาทอันนี้ก็เปย์ให้อีกเช่นกัน เสือองค์ใหญ่มากเครื่องรางนะคะสนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่บอก อี พี บอกรายการที่เท่าไหร่ได้เลย นะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสอบถามได้ค่ะพี่ยังไม่ชอบยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจเราไม่ว่ากัน นะคะเอาเอาหกร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋ายี่สิบเจ็ดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ดไปแล้วไปรายการไหนดียี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อทบไหมพี่ๆนะคะหลวงพ่อทบหัวไม่ขีดเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าน้องเอาสองร้อยบาทพอ นะคะขอที่ราคาสองร้อยบาทเหมือนมีคราบน้ำทองด้วยอันนี้ได้บ้านมาเลยเก่าๆบ้านๆเลยค่ะพี่ นะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบหัวไม่ขีดนะสายชนแดนเอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมพี่ๆ <laughs> นะคะสายจังหวัดเพชรบูรณ์สองร้อยบาทเท่านั้นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นะคะยี่สิบแปด ยี่สิบแปดไปแล้วนะคะ ยี่สิบแปดไปแล้วค่ะพี่อ่ะจัดเหรียญข้าวหลามตัด นะคะยี่สิบแปดขออนุญาตเป็นยี่สิบเก้าแล้วกันกระไหลทอง นะคะอ่าสายปู่เอี่ยมก็จะเห็นแต่เสมา นะคะวันนี้หนูได้เหรียญข้าวหลามตัดกระไหลทองโอ้โหคมชัดสวยมากๆค่ะพี่วัดสะพานสูง นะคะเป็นเหรียญกระไหลทองตัวหนังสือคมชัดลึกมากๆค่ะพี่ๆจ๋า นะคะดูยันอักขระด้านหลังองค์นี้หนูขอหกร้อยบาท น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันบูชาที่หกร้อยบาทค่ะพี่เป็นรายการที่ <coughs> ยี่สิบเก้า นะคะยี่สิบเก้านะพี่พี เอฟ ซี จ๋า แล้วก็ รายการที่สามสิบเป็นมีดหมอมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะพี่แล้วก็ท่านมีรอยจานยันหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะขนาดประมาณห้านิ้วค่ะพี่พกพาได้ไม่แพงเอาเอารวมส่งเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นะน่าจะได้มากกว่านี้แบ่งปันกันไปสามร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยนะคะใบมีดเก่าสวยนะคะห้านิ้วค่ะพี่พกพาได้หลวงพ่อเดิมรายการที่สามสิบ นะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋า นะคะไปกันต่อนะสามสิบไปแล้วนะคะสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าๆบ้านๆเลยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหนูได้เป็นเหรียญปีหนึ่งสองมานะคะพี่จ๋าน้องขอเอาสี่ร้อยบาทพอ จังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋า สวยเก่ามาก สี่ร้อยบาทมีรอยจานตรงบริเวณตรงสังคติด้วยค่ะพี่ ปีหนึ่งสองนะคะยันอักขระตรงหนังสือเก่าๆบ้านๆเลย สี่ร้อยบาทเท่านั้นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็รายการที่สามสิบสองนะคะพี่พี เอฟ ซี จ๋าโอ้โหองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้าย นะคะพร้อมตลับทองชุบทองพลอยล้อมสวยๆ สวยมากค่ะพี่พี่จ๋า พิมพ์เส้นด้ายนะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้าย เราจะเคยเห็นแต่พิมพ์ใหญ่นะคะเอาสามร้อยบาทพอค่ะพี่เป็นรายการที่สามสิบสอง นะคะเป็นรายการที่สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสามเป็นเหรียญพระครูรุ่งละกันวัดท่ากระเบือค่ะพี่อันนี้เปให้เหมือนกันเอา ห้าร้อยบาทพอนะคะแบ่งปันบูชาที่ห้าร้อยบาทนะคะ คมชัดสวยค่ะพี่นะคะเหรียญคมชัดสวยพระครูรุ่งวัดท่ากระบือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะเผื่อว่าหนูส่องไม่ค่อยเก่ง ต้องกราบขออภัยนะคะแต่ให้ดูด้านหลังก็คือด้านหน้าก็จะชัดแบบด้านหลังเลยค่ะพี่ ยันอักขระ สวยๆพระครูรุ่งวัดท่ากระบือค่ะพี่จ๋า จัดเลยรายการนี้ห้าร้อยบาทรายการที่สามสิบสาม ม นะคะ รายการที่สามสิบสามค่ะพี่พี่ เอฟ ซี จ๋าแล้วก็รายการที่สามสิบสี่หลวงพ่อพระใสนะคะสีทองทองสีสวย สวยงดงามมากๆพี่หนูเปย์ให้เลยเอาสามร้อยบาทพอ นะคะขอที่ราคาสามร้อยบาทใต้ฐานก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อใส นะคะใต้ฐานก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อใสสวยมากๆค่ะพี่ นะเลี่ยมเก็บไว้ให้อย่างดีนะคะสามร้อยบาทไม่แพงเลยรายการสามสิบสี่ค่ะ นะคะรายการที่สามสิบสี่ นะคะแล้วก็รายการที่สามสิบห้าค่ะพี่เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะปิดท้าย อี พี นี้แล้วกัน นะคะสักสามสิบห้ารายการนะคะพี่จ๋า สวยมากอันนี้ได้มากกว่านี้นะเอา เอาสามร้อยบาทพออยากแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะพี่จ๋า เพราะว่าบางทีไม่ไกลกันวันเดียวก็ถึง นะคะมีเก็บปลายทางค่ะพี่แต่ว่าเน้นขอพี่ๆที่พร้อมรับแล้วกันเนาะ นะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้สามร้อยบาทรายการปิดท้ายรายการที่สามสิบห้าค่ะพี่พี เอฟ ซี จ๋าฝากเมตตาอุดหนุนน้องด้วยนะสำหรับ อี พี นี้นะคะฝากเมตตาอุดหนุนน้องเยอะๆนะคะไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ